อยากบอกครับอยากบอกวันนี้ ใจอยากยกตัวเลขให้ดูเลยอะนะตัวเดียวเลยโอ้ถ้า
เอาเอา
ถ้าได้ยินนี่ใจขึ้นเลยนะครับ
ขึ้น
ฝันว่านายกเก่านะครับประยุทธ์ประยุทธ์นะครับเนาะครับพาผมไปเข้าเฝ้า
อืม
เข้าเฝ้ารอสิบนะครับ ก็ได้พูดคุยกับรอสิบนะครับ ผมสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปรากฏว่าก่อนที่ท่านจะไปท่านก็ยกมือยกมือข้างขวานะครับ
โจไว้
ข้างขวา
โจไว้เออ
ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็มันมีตัวเลขอยู่กลางฝ่ามือคือเจ็ด
อยู่ใน ฝ่ามือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันเมื่อคืน
เศร้าบอกแล้วบอกพระธุดงค์
ไม่บอกนะครับ
ฝันคืนวันพระ
ไม่ได้โทรหา
ฝันคืนวันพระ
อันนี้เลขฝัน
ฝันคืนวันพระครับ
โอปอ
ขึ้นวันพระ
เขียนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวลืม
โอ้โอปออยากบอกแห้ง
สั่น
ที่มา
สั่นไหมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากบอกอยากบอกครับอยากบอกวันนี้
จังไดมาจังไดคือจะ
เอาคนว่าอยากบอกสิ
ใจใจอยากยกตัวเลขให้ดูเลยอะนะ
ไม่ไม่
โอ้ยกะที่มาก่อนแน่นอน
ที่ไปที่มาก่อน
เดี๋ยวถามก่อน
เมื่อคืนมาสวดมนต์อยู่นี่นะครับผม
จ้า
อ่ามาสวดมนต์อยู่นี่ปรากฏว่าเมื่อคืนนะกลับไปฝันดีนะครับ
น่ะ
ฝันดีฝันตัวเดียวเลยโอ้ถ้า
เอาเอา
ถ้าได้ยินนี่ใจขึ้นเลยนะครับ
คืนนั้นวันพระเนี่ย
วันพระ
วันพระ
ครับ
คืนนั้นก็เลยเห็นเพิ่นได้นำเพราะว่าเป็นวันพระไง
ครับ
อ๋อสวดมนต์แล้วแล้ว กลับไปนอนบ้านเพิ่นนํไปหาอยู่บ้าน
ครับ ฝันเห็นเบื้องสูงเลยนะครับผม
โอ้
ฝันเห็นเบื้องสูงเลยซะ
เพิ่นนํไปให้โชคตอน
ครับผม
คักอีหวีบอกคืออยากจังอยากบอกเนี่ย
โอ้ยเห็นเป็นตัวเลยนะครับ รอบนี้เนี่ย
น่
ครับ
เออเพิ่นนำโอปอดีเนาะเอางวดที่แล้วก็อย่าลืมได้อล่ะ เอามาอีกแน่เพื่อเพิ่นมาออกย้อนหลังฝันจังใดก็จ้ะ
ฝันฝันเห็นนายกคนก่อนเนาะ
โอ้
พาผมไปเข้าเฝ้ารอสิบครับผม
ฝันเห็นลอกเก้า
รอสิบครับ
เก้าลอดสิบ
อันนี้นาย
ครับ
กนายก
โอ้นายก
นายกนายกทหารเรานะครับ
นายกคนเก่าเนาะ
คานคานไปกราบรอสิบครับผม
อืม
ท่านก็มาคุยด้วยนะครับผม แล้วก็มายกมืออย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขขึ้นที่ฝ่ามือเลย
ยกจังไดยกข้างไว้แน่
ยก ยกแบบนี้เลยนะครับผม
ห่วยห่วยซื้อได้บ่เนอบานนี่เนาะ
ครับ
มีเลขบ่ล่ะเห็นแต่เลขหาแล้วยกขึ้นจังซี่
ครับ
ไม้ยกไม้
เลขอยู่ฝ่ามือ
เลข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 ขึ้นที่ฝ่ามือ
เอาเขียนให้แน่เขียนแบบใดเขียนใส่ฝ่ามือคือเจ้าฟันนั่นน่ะ
เขียน เลยเนาะ ว่าเขียนข้างนี้ดิ
โอ้
ข้างใด
เขียนเขียนให้นะเขียนไว้ถนัด
มันสิบ่ออกที่เขียนใส่ความ
แม่น
จะเขียน
ยกตัวนี้โลดยกตัวเขียนไว้โลด
เพิ่นบ่ให้เขียนใส่ฝ่ามือ
แม่นบ่
เขียนใส่ฝ่ามือเนาะ
เออมันบ่ออกเลข
ไปพีกมาก
โอ้นั่นคนนั่งสอบตอบ
เขียนไว้รอเลยเนี่ยผมอยากเขียน
มาแล้วมันต้อง
วันที่วันที่เขียนวันที่เนี่ย
ผมก็ได้สองนาทีนึงได้ตัวเลขแล้วพี่น้อง
เขียนวันที่ให้หน่อย
ปล่อยอยากปล่อย
จัดเต็มเลย
ครับ
เอาเขียนวันที่ก่อนเนี่ย
แม่น
อย่าลืมว่ายกใส่
จนสั่นหมดแล้วเนี่ยผมจนสั่นหมดแล้วเนี่ย
ฝ่ามือนะ อย่าลืมว่ายกใส่ฝ่ามือนะ ถ้าสามตัวนะ
ผู้ใดเรามาเขียนใส่ฝ่ามือให้
รอสิบครับ
เอ้า
นายหลวงโอ้นายหลวง
ธรรมดา
คือว่าใส่หนึ่งศูนย์น้ำแน่
เพิ่นเพิ่นยกเนี่ยเพิ่นยกมือขึ้นเนี่ย
สนะ
หานั่นแม่เอาหาใส่ตัวที่สาม
ก็เอาหาใส่น้ำตัวฝ่ามือนั่นน่ะ
อือห้า
ห้าเจ็ดสี่
เนาะ
แต่เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวเลยครับ
เขียนตัวเดียวก็ใส่หาน้ำฝ่ามือเนาะ
ห้าเจ็ดสี่เออ
อืม
แตก
เพราะว่าเขียนใส่ฝ่ามือเด้บ่ได้เขียนใส่กระดาษ
หนึ่ง ศูนย์ลงหนึ่งศูนย์น้ำแน่
อืมรอสี
มันหลายจ
สิบเนาะ
อืม
หลายตัว
หลายเลย
สำหรับ
อย่าเป็นเทศหลายตัว
เอาก็วงกลมเอาตัวนั้นแล้วเนาะ
วงกลมโลดบัดนี้
ครับ
วงบัดนี้บ่พอวง
วงกลมตัวมักตัวใดตัวเพิ่นเขียน
ตัวนี้แหละครับ
เพิ่นเขียน
นั่นล่ะ
เขียนใส่ฝ่ามือวงกลมไปโทษ
เออเฮาก็เอาหมดสุดตัว
ถ้าเพื่อออกหาเจ็ดสี่นี่สีเสียดายเด้เนาะ
เนี่ย
อืม
นี่นะครับ
ท่านเนาะ
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
แล้วพี่น้องขึ้นแล้ว สวัสดี FC มาทันเวลาค่ะ
ครับ
เห็นตัวเลขพอดีเลย
เออ
ที่มากเลยว่าติ
ใจอยากมาถึงปุ๊บอยากยกเลยครับผม
หมุนหมุนหมุน
สั่นตั้งแต่ปู่มาแล้วนะ
สั้นตั้งแต่ปูมาหอดเลยแม่นบ่
เอา ถามความฝันอีกรอบแม่ครูเขามาใหม่ว่าซั่นฝันจังใดจังค่อยได้มึงกึ่งจังเสีย
ครับ ฝัน ฝันว่านายกเก่านะครับไปยุประยุทธ์นะครับเนาะครับพา
อืมฝันเนาะ
ผมไปเข้าเฝ้า เข้าเฝ้า ร.สิบนะครับ
อืม
ก็ได้พูดคุยกับ ร.สิบนะครับ ผมสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปรากฏว่าก่อนที่ท่านจะไปท่านก็ยกมือยกมือข้างขวานะครับ
โจไว้ขวาโจไว้เออ
ข้างขวา ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็มันมีตัวเลขอยู่กลางฝ่ามือคือเจ็ดสี่
อยู่ในฝ่ามือ อืม
นะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนล่าสุดเลย ตื่นสายด้วยเมื่อคืนเนี่ยครับ
ขออนุญาตหมุนฝ่ามือมาทางนี้หน่อยครับ
ไม่มีตัวเลขนะพอได้อยากเขียนอยู่แต่ว่ามันกลัวกลัวมันจะไม่ออกนะ ถ้าเขียนในฝ่ามือเนาะ
เขียนใส่ฝ่ามือมันบ่ออกกันบ่
ครับ นี่นะครับ ในฝ่ามือของท่านเนี่ยเจ็ดสี่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวสีดำนะครับ ผมไม่ใช่สีแดง
อืม
นะครับ
เป็นตัวสีด
ครับ ก็เลยว่าโอ้ยฝันดีครับ อยากบอกก็เลยอืมยังไงก็ต้องบอกนะครับ ผม
เพราะว่าไม่เคยฝันแบบนี้เนาะ
ครับไม่ไม่
ถ้าใครฝันว่าได้ไปเข้าเฝ้า
แบบนี้
ก็จะมีโชคดีนะเพิ่นว่า
ใช่ถือว่าฝันดีครับ ผมก็เลยอยากบอกนะครับ ผม
อืม
ฝันฝันเห็น ร.สิบเลยครับ ท่านมายืน เราก็ก้มหัวนะตอนก่อนที่ท่านจะไปก็เงยหน้ามองดูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมแบบสมัยก่อนนะก้มหมอบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยยกมือเห็นเจ็ดสี่ตัวใหญ่เลยครับ ผมเนี่ย
ำมึงเกิ้งแบบนี้
ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวสีดำนะครับ
อยู่ในฝ่ามือก็ได้ใส่เลขหาไปนำ
ครับ
โอ้ยอยากนอนแล้วเนี่ย
อืมก็เลยโอ้ยนี่ไงก็อยากบอกนะครับเนาะอยากบอกนะครับ
แต่เห็นตัวเลขชัดๆที่ฝ่ามือของรัชกาลที่สิบก็คือเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ครับผมเจ็ดสี่
โอปอก็เลยเอาสามตัวให้เผื่อว่าใครชอบก็คือเขียนใส่ฝ่ามือมือก็เป็นห้าก็เลยเป็นห้าเจ็ดสี่
ครับ แต่ว่าในในฝ่ามืออะแต่เจ็ดสี่แต่
ค่ะค่ะ
นิ้วมือก็ห้าเนาะแล้วแต่จะตีนะครับผม
แต่ว่าโอปอน่ะก็คือเจ็ดสี่ที่วงกลมให้
ครับ
ส่วนหนึ่งศูนย์ก็คือรัชกาลที่สิบกันไว้เผื่อว่า FC ชอบ
ครับผม
อืม
เพราะว่าเป็นรัชกาลที่สิบเด้
รัชกาลที่สิบครับฝันเห็นรอสิบนะครับผม
อ่านายกคนที่เท่าไหร่เหรอ
ไม่
ยี่สิบเก้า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 
ยี่สิบเก้า
พาไปเข้า
พาไปพาไป
เบาสุเบาสุฟังบ่เขียนบ่เขียน
เอาเจ็ดสี่เนี่ยนะครับผมมันชัดเจนมากเลย
ใช่
ตัวเดียว
ครับเจ็ดสี่ตัวเดียว
หมุนมาให้หน่อยหมุนมา
พาไปเข้าเฝ้ารอ
เดี๋ยวก็จะมีการถามอายุโอปอขึ้นมาอีก มันสิหลายไปอีก
เต็มหน้ากระดาษอีกนะครับ
เอาเจ็ดเจ็ดสี่ตัวเดียวเลย
เจ็ดสี่ตัวเดียวครับ
เอาเมืองเกิ่งแล้วเนาะสอบจังกลางเนาะค่ะ
เอาตัวเพิ่นเขียนให้นี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นให้เห็นคักๆยกมือให้แล้วเนาะ
เห็นชัดๆเจ็ดสี่
ห้วยหาเจ็ดสี่โหลดพี่น้อง
เห็นไหม
แม่นฟ้ามือก็หาแล้วแม่
โอปอเลื่อนมาทาง
เขียนเลขใส่สองตัวหาเจ็ดสี่หมู่เจ้าอยากถือซื้อเอานั่นน่ะ
เลื่อนไปทาง
เจตูอยากบอกตะดนและหายเจ็ดสี่บอกตั้งแต่ยก
บ่
นิ้วจะลืมหาแล้ว
เจ้า ของเจ้าก็มีบ่เจ๊
เออซื้อโลด
เออเจตู้การันตี
ของเจตู่ก็ห้าเจ็ดสี่
เจตูมัน
เลขเห็นอยู่ตีนปู
น่ะ
ปูไหน
จะเห็นหลายหลายเด้อ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มันก็หลายเนาะ
นั่นน่ะ
ว่าตัวนี้เลยบ่ครับ
เออวายเพิ่นหมู่บ้านนี่ยามมื้อเช้าเห็นเลขเกต
อ้าว บ่
แต่ว่าตีเพิ่นเป็นตีนเพิ่นนี่เป็นหา
เอาแล้วทีนี้
เลยตีใจจำนั่น
อืม
ก็ว่าสิบ่บอกไผสิอักเอา
แต่มาเจอนี่อีก
เออเพราะว่าเป็นหยังคือบ่บอก YouTube เพราะว่าคันบอกแล้วมันบ่ถือคันเจ้าของซื้อก็เลยว่าสิซื้อเองจังซี่นะ
เออ ตัวนี้เลยบ่เจ๊อ่าเอาละทีนี้
ใจหมด
ครับผมมีแค่นี้แหละครับ อยากบอกครับผมอยากบอกมีแค่นี้
เลขอยากบอก
เลขอยากบอกครับเออ
เขาว่าโอปอนี่ฝันเด็ดฝันเมื่อคืนใช่ไหม
ฝันเมื่อคืนครับผม
วันพระด้วย
ใช่ใช่
มาไก่
ฝันกี่ครั้งแล้วคะ
รอบเดียวครับผม
แต่ละงวดในฝันแค่รอบเดียวใช่ไหม
ก็ส่วนมากจะรอบเดียวสองรอบประมาณนี้ครับ แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนมันฝันดีมากครับผมก็เลยอยากบอกฝันแบบ อยากบอกแบบตื่นเต้นเลยนะครับผมสั่นสั่นหมดแล้วอยากบอก
เจ๊ตังเกือบมาไม่ทันเลย
ครับ
ฝันเด็ดมาก
เออตอนแรกเบิกทรัพย์จะมาก่อนบอกขอแซงก่อนได้ไหมบอกอยากบอกเลย
ว่าแต่ปูเปิดพุ่มให้ปูออกฮอนออกล้น
แมนแมนแมน
อยากเว้า
นี่ดีเด้ตั้งแต่เรามาแล้วเป็นอกคอนเลยเป็น
อยาก
เพิ่นบ่เพิ่นคักอีหลีเดิ
เป็นใจสั่นบึบบึบบึบ
เพิ่นเพิ่นสุดยอดเลยเด้
ครับ
หมดหมดบริเวณของเพลงกรุงเทพก็คือเพิ่นนี่แหละ
ของของ
จนได้โทษน้ำเนาะเจตู้มาถอ
แม่น ผู้ที่เพิ่นมาเหยียบให้เฮานี่ล่ะ
ครับ
แถวกรุงเทพนี่จะแม่นหมดเลย
อืม
แถวกรุงเทพเวลาเขาเจ้าจะมีงานมีหยัง
ครับผม
ก็คือเป็นเพิ่นเลยที่ว่าไป
แค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับดีใจแล้วได้บอก
เห็นเลข
แม่ผู้ชมขาวเหย้าอาดลาดว่าท่านเห็นเลข
นิ่งแป๊บหนึ่งก็พอ
ครับผม
เจ็ดสี่โคโลได้อพี่น้องเด้อ
ตัวเดียวครับอืมแมงวัน
ชัดเจนมาก
ชัดเจนชัดเจนเลยนะครับ
พอบอกว่าอยากบอก
อยากบอกครับผม
ใจไม่อยู่
เก็บทรงไม่อยู่แล้วครับตอนนี้
เก็บทรงไม่อยู่
อันนี้สบายแล้วโล่งแล้ว
สบายแล้วโล่งแล้ว ตั้งแต่ปูมาแล้วผมอยากบอก
ครับ
ฝันเด็ดจนอดใจไม่อยู่เนาะโอปอเนาะ
ครับ
เห็นชัดเนาะโอปอ
ใช่มันชัดมากเลยครับ
อ่าโอเคโอเคครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นปริศนาครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ